Agora a festa vai começar.
What are you doing? What are you doing?
ไม่ได้ได้
เอ้ยเอ้ยยิงกูไอ้ฟัก
<laughs> ไอ้เหี้ย
เดินเข้าเดินเข้ามันเข้ามาจริง
บานาน่า อีไรเนี่ย
ไปยังวะ
กลางกลาง
สองเฮ้ยลาก ผู้ตีลังกาไปแล้ว เฮ้ยเชี่ยหลัง ไอสัตว์กูเล็งบนบ้าน กับตังนี้
กับต่างนี้
เออ
ไอ้เหี้ยมันไปยัดกันอยู่ โอ้ยเหี้ยบี
เฮ้ยมันไปหามึงแล้ว
กลาง
เฮ้ย
มองซ้ายมองขวา
มองใจมองขวา
อาจารย์ เอาไม่ใช่เหรอ
กูเอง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 
โอ้โหยิงกูแฟดเพื่อน
เมื่อไหร่มันจะ
มีเกเนต
เมดอยู่ เฮ้ย
เอามาก่อน
บ้าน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  มาเด้มาเด้ กูอะ กูอะปาดหมดไอ้เหี้ย เดินขึ้นเดินขึ้นซ้ายเดินขึ้นซ้ายเดินขึ้นซ้ายเอามัน
รูดบัตร
มึงเก่งแค่ไหนวะไอ้เหี้ย กูไปแล้ว
ลบลบลบ
กูมีแฟต
แฟดเพื่อน
บายบาย
หัวหลุดเลย
ไม่วิ่งยิงไง
โอ้เยอะไอ้เหี้ย
ระเบิดลูกนี้
ตรงกลางสอง สองตัวเลยตรงกลาง แวดพิจตูน สอง นี่เค กะแล้ว เฮียรอ รอ เดินไปยังไงก็ตายเหมือนกันนะไอ้เหี้ย
โอ้ โกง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 เกิน
สวย เรียกกูไปแม่
มึงซ้ายหน้าหลังเลย
จบจบ มีอีกตัวหนึ่ง
ยัง
ไอ้เหี้ยแม่งใกล้ๆกูเนี่ย
หมาหนึ่ง
ไอ้เหี้ย โดน ทางซ้ายมึงตัวเลย
double tap สองหัว
ไอ้ตามที่อยู่ข้างหน้ากู สวย ในกล่องนู้นตัวนึง
เจ็ดตัวนั้นนะ นั่งวาง
มันวิ่งยิงเลยเหรอ
ออกแล้วไอ้เหี้ยเกม
ไอ้เหี้ยเกม secondary ไปแล้วเว้ยเนี่ย เอ้ย
ไอ้เหี้ย
อ่ะกูสโมกตรงนู้น
เฮ้ยอ๋อ ไอ้เหี้ยข้างหลัง อุ้ย
สองตัวว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลือกลางนั่นนะ นั่นนะ โอ้ยโอ้ยเยอะมาก
อ๋อ ดูเอง
จ้ะ